ต้องขอบพระคุณท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กังวล คัชชิมานะครับ ที่เอื้อเฟื้อการแปลมานะครับ <laughs> ผมก็ติดตามท่านมาโดยตลอดท่านก็เอื้อเฟื้อเรื่องราวต่างๆมาทางโบราณคดีมาโดยตลอดนะครับ ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ แต่อันที่ผมเข้าใจแล้วผมจะเอามา พิจารณาศึกษาแล้วก็เอาออกมาอธิบายนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องน่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจทางโบราณคดีและน่าติดตามเพราะมันเป็นหลักฐานที่ มีอยู่จริงนั่นแหละครับ อันนี้จะอธิบายเกี่ยวกับ <coughs> การใช้ อักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับ ให้ตัดประเด็นว่าอักษรเขมรอักษรขอมออกไปเอาเรามาเรียกอักษรที่ว่า อักษรขอมอักษรเขมรนะว่ามาเรียกว่าอักษรสงฆ์รุ่นแรกก่อนนะครับ <laughs> จะได้เข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็จะกลับไปเรียกขอมหรือ อักษรเขมรตามเดิมก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมจะใช้ว่าเนี่ยการใช้อักษรของสงฆ์รุ่นแรก เขียนเป็นภาษาไทยนั้นมีมานานหรือยังนะครับอันนี้หลักฐานในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเนี่ย หลักฐานที่ผมเอามาเนี่ยก็คือ ท่านดร.กังวลได้ เอื้อเฟื้อมานะครับ แล้วผมได้ซีล็อกมานะครับซีล็อกมาแล้วก็มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ <laughs> ผู้สนใจประวัติศาสตร์โบราณก็จะได้สนใจนะครับนี่เห็นไหมครับ อักษรนี้เป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับ แล้วก็เอามาเขียนเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับเนี่ย ดับทารักทาชาติปิดโทงนะครับ สุบรรณ แล้วก็มาเห็นพระเจ้านัยยะพระเชตุพนคอหักแขนหัก ก็มาต่อมาทาอันนี้ เมื่อ แปลออกมาเป็นภาษาไทยนะครับไม่ได้แปลหรอกครับถอดความมาเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย ท่านอาจารย์ท่านแปลมาให้นะครับ เห็นไหมมันจะไม่ออกมาเป็นภาษาเขมรนะ เตานาเตาสรุกนาสรุกละวูสรุกนั่นสรุกนี่นะครับไม่มีนะครับเป็นภาษาไทยล้วนๆนะครับเห็นไหม เพราะผมชี้เห็นว่า อักษรสงฆ์รุ่นแรกนั้นเอาไปเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้เอาไปเขียนเป็นภาษาเขมรก็ได้เอาไปเขียนเป็น ภาษาอื่นๆก็ได้อีกนะครับแต่ว่าในสยามประเทศ เรา ถือ พระไตรปิฎกของสงฆ์รุ่นแรกเป็นหลักถึงได้มีอักษรนี้บรรจุมานะครับก็เลย มองว่าอักษรนี้มีมาแต่สงฆ์รุ่นแรกนะครับเพราะว่าดูแม่แบบแล้วได้แบบมาจาก อักษร พรามีนะครับเพียงแต่ ปริวัติอักษรให้มันต่างไปนะครับให้มันต่างไปจากพราหมณ์ในยุคสมัยพุทธกาลนั่นนะ พูดง่ายๆพระพุทธเจ้าทรงมองเห็นว่าจะมีปัญหาในอนาคตถ้าเอา อักษร ของพราหมณ์มาใช้แต่ถ้าเอา อักษรนั้น มาปรับปรุงให้เป็น ต่างๆก็ได้ และพราหมณ์ก็จะไม่ว่าอะไรเพราะว่าไปออกเสียงเป็นภาษาปรากฤตนะครับ เอาไปเขียนเป็นภาษาปรากฤตหรือภาษาบาลีในปัจจุบันที่ว่า ปรับปรุงมาเป็นบาลีที่เรามานิยมเรียกบาลีนั่นแหละครับ เพราะมันอยู่ในใบลาน บาง <laughs> ทีบาลีก็อาจจะ <laughs> มาจากคำว่าใบลานก็ได้นะครับ <laughs> จนมันต้องพูดว่าบาลีมคธนะครับ <coughs> บาลีมคธแล้วก็ยัง <coughs> ต้องว่าเป็นภาษาบ้านนอกชนบทภาษาชนบทหรือภาษาปรากฤตนั่นแหละครับ <laughs> เราไม่พูดว่าภาษาสันสกฤตนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษา เป็นภาษาที่พราหมณ์เขาปรับปรุงขึ้นมาเพื่อที่จะใช้กับกิจการของ ฝ่ายพราหมณ์เขานะครับ ที่รับใช้พระราชาอยู่นั่นแหละครับ ทั้งมีอิทธิพลต่อพระราชาด้วยต้องพระราชาต้องอยู่ภายใต้อิทธิพล ฝ่ายปัญญาของพราหมณ์นะครับ <coughs> แบบพราหมณ์นะครับในสมัยโบราณ และไทยเราก็ เอามาดัดแปลงปรับปรุงให้สนับสนุนพุทธอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> ก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่า มันมีหลักฐานว่าสมัยพุทธกาลนะจะมีพราหมณ์สนทันนะครับที่มา <coughs> สนทนากับ พระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ตกลงปลงใจยินยอมยอมแพ้ในเรื่องราวในคำสอนของพระพุทธเจ้าในปรัชญาในเหตุผลของพระพุทธเจ้าที่มองแล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์นะทางจิต ที่ดีกว่าของพราหมณ์ก็เลยยอมรับนะครับ ก็อาจจะมีในสนทันทสูตรอะไรนั่นแหละครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้สืบค้นลึกเข้าไปเพียงแต่วันนี้จะอธิบายเรื่องว่า ภาษาไทยที่เขียนด้วยอักษรสงฆ์รุ่นแรกหรือจะว่าอักษรขอมอักษรเขมรก็ตามแต่นั่นแหละก็มีนะครับเห็นไหมเนี่ยหลักฐานเนี่ยหลักฐานนี่ก็สมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างน้อยๆก็ อยุธยาตอนต้นนะครับ จารึกนี้อยุธยาเนี่ยอ้างด้วยหลักฐานทางจารึกกันก่อนนะครับ อักษร จารึกแล้วก็ที่จารไว้เป็นหลักฐานเป็นใบลานเอกสารก็มีนะครับ เอาหลักฐานมาอ้างอิง อันนี้ผมจะยังไม่พูดว่าภาษาเขมรที่เป็นเถรวาทสยามแล้วเขาก็เขียนเป็นภาษาเขมรก็ไทยเหมือนกันนะครับ ก็คืออักษรนี่ครับ อันนี้นี่ใบอันที่อันนี้ก็ อันนี้มาให้ดูผมไม่ได้ เสียเวลาอ่านนะครับอันนี้ไม่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับไม่ให้ดูเป็นตัวอย่างไม่ได้อ่านแปลให้ละเอียด ดิบดีแต่ให้รู้ว่า มันเป็นภาษาไทยนะครับตั้งแต่อยุธยาตอนต้นแสดงถึงอยุธยาเนี่ยมีความรู้ทางภาษาไทยเขียนด้วยภาษาเขมรมาก่อนแล้วก่อนที่จะไปตั้งกรุงศรีอยุธยาและสุโขทัยก็ใช่ สุโขทัยก็เขียนอักษรนี้มาก่อนนะครับก่อนที่จะมีอักษรของพ่อขุนรามนะครับ เพราะว่าในจารึกพ่อขุนรามนั้นบอกว่ามีพระไตรปิฎกแล้วครับมี พระมหาเถรมีสังฆราชกันมาก่อนก็ว่าเราสืบสังฆราชมาตั้งแต่อยู่ในภาคอีสานนี่แหละครับ พอเรา เคลื่อนย้ายไปเขมรลาวมอญเคลื่อนกุยเคลื่อนย้ายไป <laughs> อยู่สุโขทัยก็เอาอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนี่ไปเขียนนะครับ ก็ไปเขียนแต่ว่ามันหลักฐานจะเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนผมก็ไม่ทราบเพียงแต่ว่าหลักจารึกหลักที่หนึ่งยืนยันชัดเจนว่ามีสังฆราชและมีพระไตรปิฎกเรียนแล้วซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับลังกานะครับมันเป็นพระไตรปิฎกของสยามวงศ์ซึ่งสืบมาตั้งแต่สงฆ์รุ่นแรกนั่นแหละครับ ตั้งแต่สงฆ์รุ่นอโศกนะครับ ลังกาจะยังไม่เข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาแล้วก็ ในสมัย พญาลิไทยนะครับ โดยหลานของพ่อขุนผานี่แหละครับนำเข้ามาก็คือพระมหาศรีสัทธานั่นแหละครับซึ่งเป็นสังฆราชนะครับในสมัยนั้นนะ คือพระองค์ เปลี่ยนไปรับ แบบไปทดสอบแบบลังกาบ้างเห็นว่าเคร่งดีอะไรประมาณนั้นนะครับในยุคนั้นน่ะทีนี้ <coughs> พญาลิไทยก็เลย บวชคงจะบวชใหม่เพราะ พญาลิไทยนี่เก่งมากนะครับเพราะว่าพระองค์คงจะเคยบวช แบบสยามวงศ์มาก่อนนะครับรู้เก่งกาจ ในด้านพระไตรปิฎกแตกฉานถึงกับไปเขียน แต่งไตรภูมิพระร่วงพระร่วงนะครับไม่ใช่พระร่วงไตรภูมิพระร่วงที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับแต่ว่า ก็อาจารย์ทางฝ่าย ครูบาอาจารย์ก็ว่า <coughs> พระมหา ธรรมราชาหรือพญาลิไทยที่บวช กับพระมหาเถระนั่นน่ะคงจะบวชเน้นว่างั้น <laughs> ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนจากที่เคยบวช มาก่อนที่จะขึ้นครองราชย์นะครับ เพราะว่าตำราว่าอ้าวถ้าเปลี่ยน ไปหาทาง ลังกาเพิ่งเข้ามาตาม พระมหาศรีสถานนั้นน่ะ ก็คงจะบวชเป็นเณรนะครับบวชเป็นเณรแบบลังกาแบบวัดลังกานะครับก็ เป็นมหานิกายเหมือนกันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่า แบบลังกาเขา เคร่งนั่นแหละครับพอต่อมาก็ถึงในสมัยในหลวงรัชกาลที่4ก็ถึง มารับแบบ แบบ คล้ายๆกับแบบมอญแบบลังกาเพราะมอญเขาก็ว่าเปลี่ยนไปรับแบบลังกานั่นแหละครับ แต่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็ทรงรับรองไว้ว่าเป็นมหานิกายเหมือนกันเพียงแต่ นุ่งห่ม ต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าคัมภีร์เดียวกันนะครับคัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับในหลวงทรงถือว่าเป็นฝ่ายเคร่งนะครับ เหมือนกับวัดกุฎีดาวในกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับ